โซเชียลถล่มยับถามปมเดือดแซมยุรนันท์มินพีชญาคอมเมนต์แตกเมื่อวันนี้ครับก็กำลังเป็นประเด็นเดือดในโลกโซเชียลอยู่ณขณะนี้เมื่อผู้ประกาศข่าวคนดังอย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยนะครับออกมาทิ้งปมเดือดถึงบริษัทขายตรงชื่อดังครับที่ใช้ดาราตัวท็อปของเมืองไทยเป็นพรีเซนเตอร์สร้างดาวน์ไลน์ขายฝันให้กับประชาชนมาร่วมลงทุนสุดท้ายนั้นไม่เป็นไปตามอย่างที่พูดเอาไว้ล่าสุดก็มีงานเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวครับเมื่อรถทัวร์คันเบ้อเริ่มนั้นแห่ไปจอดหน้าบ้านทำเอาคอมเมนต์แตกครับสำหรับนักแสดงระดับตำนานอย่างแซมยุรนันท์และนางเอกสาวตาคมอย่างมินพีชญาโดยมีชาวเน็ตนะครับเข้าไปคอมเมนต์ถามเดือดแบบรัวๆถึงปมรวมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าทั้งสองคนคือดาราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่โดยแซมยุรนันท์นั้นก็ได้โพสต์ภาพอินสตาแกรมครับก็มีคอมเมนต์เดือดเข้ามาว่าท่านครับกรณีบริษัทว่าฉ้อโกงจะตอบยังไงดีครับว่าโกงจริงไหมครับคนที่เขาเสียหายและไม่สามารถล้มบนฟูกแบบท่านรายได้น้อยเห็นคำหวานของท่านก็พร้อมจะลงขันท่านจะรับผิดชอบอย่างไรโดยมีคอมเมนต์หลากหลายนะครับที่อยากจะรู้เข้ามาถามปมเดือดปมนี้พร้อมกับเข้ามาเสริมว่าผมอยากรู้เหมือนกันมีดาราหลายคนมากๆที่เกี่ยวข้องขณะที่ทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของนางเอกสาวอย่างมินพีชญานะครับหลังจากได้ลงภาพไปนั้นก็เจอรถทัวร์คันใหญ่คันโตเหมือนกันครับโดยมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตเข้ามาจี้ถามแบบรัวๆถึงปมเดือดนี้ครับอาทิบอกว่าคุณมินคะช่วยไปติดตามเพจสื่อออนไลน์ให้หน่อยค่ะว่าเรื่องจริงไหมบอสมินรับทราบค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้คนต้องจบชีวิตฉายาใหม่มีนขายตรงผู้เสียหายนอนร้องไห้แต่ทางนี้มีความสุขจ้าบอสมินโดยตอนนี้ทั้งแซมยุรนันท์และมินพีชญานั้นก็ยังไม่มีใครออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวซึ่งทั้งคู่นั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปมเดือดปมนี้อย่างที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยหรือไม่งานนี้ก็คงต้องให้ทั้งคู่นะครับออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะเป็นดีที่สุด